อุ้ย
วงเด้งกับพื้นที่เต็มเฟสแคนกลางวงครับเอาเลยครับแฟนคลับ
โอ้ โห
Faze clan ผมบอกเลยรอเฉลิมฉลอง
เด้งเป็นกุ้งผมบอกเลยจังหวะนี้ Faze clan แล้วมีบ้านอยู่ทีนี้ต้องเลือกบ้านแล้วหรือเปล่าครับว่าจะอยู่ฝั่งไหน
เดี๋ยวต้องรอดูว่าแกจะเลือกยังไงเพราะมีโอกาสจะโดนชนและทีมที่มาแจ็คพอตสวยๆอีกหนึ่งทีมคือ Purple Mood ครับแต่เสียอย่างเดียวคือ Purple Mood เนี่ยคนไม่ครบอยู่ด้านซ้าย สิบเอ็ดนาฬิกาเบคอนไทม์ออกจากชายหาดขับรถเลียบริมน้ำทางด้านซ้ายจะเจอกับ Infinity เรียบไปฮะอ่ะมา
โอ้มาเลยครับ
โอ้ Infinity เกมนี้ยากนะพี่อาร์ตผมบอกเลย
โอ้โห
เข่ายากแล้ว เอ สิบหก จังหวะนี้ลูดมา เอ สิบหก ลูดมา เอ สิบหก ลูดมายิงยากนิดหนึ่งรถมันไวอีทูไนรับอยู่ด้านล่างด้วย คิว ซี ขับรถผ่านผ่ากลางมาใส่แล้วชนใส่ เอ เอฟ เหมือนบ้านนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วผู้โหจุดนี้ไม่น็อกไล่แค่ได้แล้วยิงสเปรย์ของ เอ สิบหก มาแล้วไม่กระบายจุดนี้ไม่น็อกบาลอนเหมือนกันแล้วสเปรย์มา เอ สิบหก จังหวะนี้ไปเก็บมีผู้น็อกไป
อื้อหือเอาแล้วครับดูฮะ เอ็ม สิบหก ครับตรงนี้ได้ไปก็มาครับได้คิวจากบารอนมาเหมือนกันตรงนี้ได้โฟหกไปเฮดช็อตเก็บไรแค่ออกจากเกมไปครับดูฮะท่านผู้ชมครับ
เจ้าเกอร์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 เรียบร้อยครับจบตรงนี้ครับทัวร์นาเมนต์นี้จบแล้วครับสำหรับ
ไป
คิว ซี ฮะอันดับสิบหกไม่มีแต้ม kill ในเกมนี้ครับ
อืมและคิวคอนเฟิร์มนี่แกก็อยู่ในจุดที่อันดับสิบห้าด้วยนะครับล่าสุดนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบคอนไทม์ไอฮะจะโมงใส่อินฟินิตี้ครับไอพี่อาร์ตเฮ้ยแล้วเขาจอดรถแล้วภาพตัดกันมาก่อนแล้วไอแล้วเขาดูซี่ดูซี่ได้บายออกมาพี่อาร์ตขึ้นไปอยู่บนคนนั่งจังหวะนี้โดน
<coughs> ครับ
headshot ตกรถนะไอ
อื้อหือแล้วไอซ์โดนลูดไปเรียบร้อยครับผมนูซี่ได้คิวจากไอซ์ไปครับแล้วไปต่อเลยฮะนูซี่ไม่รออะไรแล้วครับ
เอ้ยดูซี่แกของจริงว่ะพี่อาร์ตว่ะเฮ้ย
อืมดูดิครับ
โอ้โหดูซี่อย่างคมอ่ะผมพูดเลยอ่ะ
จังหวะรอ
อ่ะแล้วคุณดูดิ kill average อันดับหนึ่งอ่ะ สองจุดศูนย์ นะคุณว่าของจริงไหมล่ะ damage average อันดับหนึ่งอ่ะอ่ะมามาดิ
<laughs> โอ้โห
โอ้โหแล้วเสียดายตรงไหนรู้ปะพี่อาร์ตเบคอนไทม์เข้าไปอยู่กลางวงแล้วฮะ
ครับ อืม
นี่ฮะใกล้ๆกับ Faze clan นะอ่ะมาเคาะกันต่อฮะกอไผ่ตรงนี้ พี ดับเบิลยู แปดแปด regroup กันอยู่สี่คนนะครับอยู่ด้านล่างหกนาฬิกาครับ The Infinity เนี่ยมาจนได้นะแล้วดูครับมาที่แปดนาฬิกาฮะ Infinity แต่ RRQ ครับกำลังจะพุ่งชนใส่ Infinity ครับ
เอาละครับ RQ ไหลเข้ามาแล้วดูฮะแม่เมละโดนลูดน็อกจนได้จากนายน้อยครับโอ้โห
เรียบ ไอ้หนุ่มหน้าตีสุดหล่อคนนี้ครับสร้างปัญหาให้กับ Infinity ซะแล้วครับแล้วโลแกนช่วยไม่ได้แล้วฮะช่วยได้อย่างเดียวครับช่วยเอาใจช่วยแล้วเพ่นแล้วฮะมีร่าครับจบหน้าที่เขาแล้วครับโดนซับจากเกมจาก Just Do It
อืม
แล้ววงเด้งขึ้นบนไปหาวาลดัตฮะ
โอ้โหเอาละครับสภาพนี้
อะไร
โอ้โห วงเด้งแบบ เด้งแบบซ้ายบนทีนึงขวาบนทีนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ
เด้งไม่เอาใครเลยอ่ะ อืมพี่อาร์ตจุดสำคัญมาแล้วท่านผู้ชมสังเกตที่ดีครับแปดนาฬิกาฮะอินฟินิตี้ขยับมาฮะเริ่มขยับเข้ามาแล้วดู
ครับ
Faze clan ตรงนี้เหมือนเห็นแล้วว่าตรงนี้มีคนอยู่แล้ววางวางใส่ซีเนียไปซีเนียโดนยิงก้มอยู่ตรงนี้หัวโผล่หลบก่อน
นี่ฮะ กดกดไปเรื่อยๆครับมินิ สำคัญคือ Faze Clan ยังต้องขยับจากบ้านนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกที่จะไปก่อนวงหรือว่าจะรอวงนะครับ
ใช่ครับแล้วไดฮาร์ดโดนยิงมาสวนมาเป็นการเจ็บหนักนะครับ Faze clan ยังไม่ไปพี่อาร์ตเพราะเขาอยู่ในบ้านและเขาอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะไม่มีความจำเป็นต้องรีบใดๆฮะ
อืม
Faze clan เล่นถูกตำราฮะเกมนี้
อืม
ตำราวิทยายุทธนะ Faze clan ถูกต้องที่สุดเลย แต่เบคอนไทม์ต้องหาพื้นที่เข้าครับ และนำทัพด้วย ดี ทู อี ฮะ ดี ทู อี อ้อมไปแล้วโดนยิงรับจาก Faze clan ผมบอกเลย อ้อมตัดหน้า Faze clan เข้าไปจอดในพื้นที่ด้านหน้ามีออนิกอีสปอร์ต ดี ทู อี ยังหาพื้นที่เล่นไม่ได้ ดี ทู อี ชนหินเข้ามาในวงแล้วจอดนอนก่อนแล้วครับจังหวะนี้เบคอนไทม์ผมบอกเลยเบคอนไทม์ยากแล้วครับพี่อาร์ตเพราะว่าเขาต้องการแต้ม kill ด้วย
คือจะมาเอา ranking อย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
อาจจะมาครับไม่แน่เหมือนกันนะ
อ่าแล้วเวจีไปน็อกเบวี่ได้ครับแล้วอินฟินิตี้ตอนนี้ได้พื้นที่เล่นมาแล้วโดย
อ้าว แล้วเป็น อาร์วีจี ครับ อุ้ย
เอ เอฟ จะชนใส่ชาร์เปอร์สิบหกจังหวะนี้ไปเก็บเบวี่ออกจากเกมไป เอ เอฟ มาจังหวะนี้แล้วเบกบายน็อกชั้นสองไปดิแล้วน็อกชั้นล่างไปดิ double knock ไปดิ
อือหือ ดูครับเรียบร้อยไหม จังหวะลูดจากหน้าต่างตรงนี้แล้วดิมส์ครับไปน็อกใส่กล้วยชีได้ และสโตนครับไปเก็บคิวไซซ่าออกจากเกมไป ออกมาลู่สู้กันแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของ เอ เอฟ ครับปิดคิว ชาร์เปอร์จบ สิบห้า มีแค่สองคิวเท่านั้นครับ
จบไปแล้วครับชาร์เปอร์ครับแล้วนิ้มจังหวะนี้ไปเก็บเอโซซิปตัวสุดท้ายไปนะครับแล้ว อาร์ คิว ขยับขยื่นเข้ามา Faze clan ยังอยู่ในบ้านขอบวงตรงนี้อยู่ครับ
ดูฮะ กอทันนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินฟินิตี้พี่อาร์ตแล้วพี่โทเลสน็อกใส่ดูซี่แล้วเรียบร้อยครับ
เข้ามา
เอ็ม อาร์ไฟว์
โอ้โห
ซ้ำดูซี่จากเกมอินฟินิตี้เหลือแค่สองคนเท่านั้นครับเอาละครับ
และอยู่ในโฟกัสของพวกเขาด้วยนะครับ ตรงนี้เฟสแคน
ใช่ครับ โลแกนกับก็อตทันนี่ครับและอาร์เวนคอร์จุดนี้เป็นน้องปอนไซของ เอ็ม ไอ ที เอส ไปแล้ววัดหัวมาไฟวัดหัวมาดุ้งไปเหมือนกันอาร์เวนคอร์
อุ้ย แม่นจัดนะมาดูฟ้าช็อตนี้
จริงครับ
คือโผล่มาแค่หัวก็เข้าหัวเลยครับเมื่อกี้
อืมมาว่ากัน เอ็ม อาร์ ไฟว์ เอ็ม อาร์ ไฟว์ มาต่อแล้วล็อกจังหวะนี้เป็นน็อกลาซิโอของ Magic Esport แล้วดู เอ็ม อาร์ ไฟว์ พยายาม scope ดูในทิศทางอื่นๆเรื่อยๆครับดูครับแหม alert เหลือเกินนะสำหรับ เอ็ม อาร์ ไฟว์
ลอง alert เลยครับตรงนี้สำหรับเป็น เอ็ม อาร์ ไฟว์ ครับแล้วดูฮะ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ โดนระเบิดลูกนี้ไปมีหนึ่งน็อก
มีไหมคอนเซปต์ตรงนี้เก็บไดฮาร์ดออกจากเกมไปได้แต้ม
หรือเปล่า
kill มาสลาวอลดัตยังไม่น็อกครับชเวฟชเวฟจะเอาอะไรต่อแล้วดูให้มาเดสอยู่ท่ามกลาง RRQ กับ พี ดับเบิลยู แปดแปด แล้วระดมปาระเบิดเข้าใส่ RRQ ยังไม่จบไม่สิ้นแล้วดูรถเฟียสคานพังงาพังงาบอยู่อะไรยี่สี่โดนยิงมาสโตเจ็บหนักพอนไซเจ็บหนักแล้วพยายามเอาตัวรอดอยู่ครับ เอ็ม ไอ ที เอช
รอดยากพอสมควรแล้วรถเฟียส
เรียบร้อยฮะ
โดนน็อกไปจากทางด้านของออนิกครับตัวนี้แล้วทายครับไปเก็บรถเฟลจากเกมไปเลยครับโอ้โห คือไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกับจากตรงนี้นะครับเมื่อกี้
แล้ววงเด้งขึ้นบนไปอีกนะดูดิ
โอ้
ผมเห็นวงนะเด้งขึ้นบนไปอีกออนไลน์ยี่สิบสี่ยิงไปสเปรย์ไปแล้วโดนหลายทิศทางหรือออนไลน์ยี่สิบสี่เอาตัวรอดอยู่ออนไลน์ยี่สิบสี่แล้วฟลุกเทสปาไปล่าวิคอร์จุดนี้ไปน็อกบอลไซด์ได้ครับแล้วทูซอฟโดนน็อกจากสโตนไปเหมือนกันแล้วเขาสเปรย์ชุดเดียวฟลุกเทสเจ้านี้ไปน็อกทางออนไลน์ยี่สิบสี่เหลือสโตนคนเดียวสไลด์ไปเทสสโตนมาตินตรงนี้ไปน็อกเออร์นี่ได้เบคอนไทม์มีปัญหาเบคอนไทม์มีปัญหาแล้วเดินมาสำหรับที่ฟุกเทสจะปิดจะปิด เอ็ม ไอ ที เอส และแจสเปอร์จุดนี้ไปน็อกก็อตทานี่อินฟินิตี้เหลือคนเดียวออนไลน์ยี่สิบสี่โดนเก็บเกมจากฟุกทีเอชไปแล้วเอาไปขอจุดนี้ไปเก็บบอลไซด์จะเกมไปและเอ็ม ไอ ที เอสจบอันดับสิบสี่มีแค่หนึ่งแต้ม kill เท่านั้นครับแล้วดูแจสเปอร์ headshot ก็ทานี่ออกจากเกมไปอินฟินิตี้เหลือแค่คนเดียวครับเหลือโลแกนตรงนี้ที่ไปน็อกได้ไอคอนสเวสโดนเก็บเกมจากโลแกนไปแล้วเจอหลาดเก็บโลแกนอินฟินิตี้จบแล้วครับพี่อาร์ต
เอาเลยครับ Infinity จบ สิบสาม ครับ อี พี ก็สอง kill เท่านั้นครับ เอาละครับแบบนี้ Faze Clan มีหน้าที่ในการทำให้ดีที่สุดแล้วสำหรับ Faze Clan และราชนาโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วจาก RRQ ครับ
พี่พี่อาร์ตครับคะแนนเท่ากันครับณตอนนี้ Faze clan ต้องการแต้ม
โอ้
rank และแค่หนึ่งแต้ม kill เท่านั้นครับเขาจะการันตีกันได้ที่หนึ่งยังไม่ลงกับทีมอื่นนะตอนนี้นะครับแล้วดูทรายจังหวะนี้ไปน็อกทูสต็อปได้
ครับ ครับ
พี ดับเบิลยู แปดแปด มีปัญหาเหมือนกันแล้ว เอ็ม อาร์ ไฟว์ ขยับเข้ามา เอ็ม อาร์ ไฟว์ นำทัพเข้ามามาเกาะเข้าขอบวงหรือเปล่าด้านหน้ามีออนิกอีสปอร์ต เอ็ม อาร์ ไฟว์ เกาะแค่ขอบวงแล้วนอนเนียนๆเอาตัวรอดอยู่แล้วแปะ smoke หลังไปกำหมัดแล้วตรงนี้แผนนี้และเจตัวนี้ไปน็อกฟุกหกหกได้และยี่สิบสี่ ที อาร์ ตัวนี้โดนซิกแซกน็อกไปซิกแซกซ้ำยี่สิบสี่ ที อาร์ ออกจากเกม
อือหือดูสิครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วเป็นคอนเซปต์ครับแม่ยิงระเบิดใส่ทางด้านของเจอราร์ดไปได้แล้วคอนเซปต์ได้ double kill ไปเลยหรือเปล่าครับแม่ไปทางด้านของจัสเปอร์และลาซิโอครับเป็นเวลมอสโดนน็อกไปและทางด้านของอาร์มโจนครับไปได้ kill จากลาซิโอมาเชอร์ตี้ได้น็อกเวลมอสไปเหมือนกันซีสกาลี่ครับไปน็อกใส่ฟุกทีเอชครับและเจฟครับไปได้
เฮ้ย
kill จากฟุกโหหกมาครับ
เอ้ยพี่อาร์ตครับวอลดัตนี่มีกี่ kill แล้วเนี่ยถามจริงๆเถอะนะ ทำเป็นเล่นไปนะแล้ววอลดัตเล่นได้ด้วยนะผมบอกก่อนแล้วดูครับ Faze clan ขยับเข้ามา Faze clan อย่ามาแล้วอาร์มโจน headshot เชอร์ตี้ออกจากเกมไปครับ อี ทู ไนน์ โดนน็อกไป
พอรัสน่าจะมีสาม kill เลยครับแต่ว่า เอ เอฟ เนี่ยมีเจ็ด kill แล้วครับพี่อูฮะ
เฮ้ยถามจริงๆฮะแล้วตัวนี้ครับดูว่าฟุกเทสโดนซ้ำจากเกมไปครับ แล้วดูมาตินมาตินเก็บเวมอสจากเกมไปเหมือนกันแล้ว
อืม
Faze clan มีสองแต้มแล้วครับ Faze clan แซงแล้วฮะตอนนี้คือนำอยู่แล้วด้วยตอนนี้แซงแล้วแซงกลับไปไปเรียบร้อยแล้วเพราะเมื่อกี้คะแนนเท่ากัน
ครับ เอาละครับทุกๆแต้มของ Faze clan สำคัญมากแล้วเรียบร้อยให้น็อกใส่ชูเวฟไปอีกครับกดกดขี่ power แปดแปดลงไปอีกตัวนี้นายน้อยไปเก็บคิวชูเวฟจากเกมไปแล้วพิสต้าครับได้น็อกซิกแซกไปครับเชอร์ตี้น็อกวงไปเองครับตรงนี้
แล้วอาร์มโจนไปน็อกมิสเตอร์ต้าฮะเรียบร้อยแล้วอาร์มโจนซ้ำมิสเตอร์ต้าจะเกมไปครับแล้วนายน้อยนอนก่อนตรงนี้นอนและคานต่อไปเรื่อยๆด้านหน้ามี
แล้วดูอาร์มโจน
พี ดับเบิลยู แปดแปด แล้วเบคอนไทม์ยังเหลืออยู่สามคนนอนเกาะอยู่แล้ววาดัตขยับเข้ามาสี่คนแล้วพร้อมที่มีแต้ม kill ขึ้นเรื่อยๆแล้วเจฟโจนนี้ไปน็อกเบเกอร์ไมล์ของ เอ เอฟ ไปแล้วดูวอลดัตมาเกาะไฮกาววอลดัตมาเกาะไฮกาวมาตินเดินมาแล้วอาร์มโจนจนนี้ไปเก็บเชอร์ตี้จากเกมไปมาตินเห็นในควันเห็นในควันมิสเตอร์ต้าได้แต้มจากซิกแซกกระโดดดูนิดนึงเมจิกอีสปอร์ตจบอันดับสิบเอ็ดไปแล้วทายตัวนี้ไปเก็บซายุริเอสเอ็กโดนระเบิดจากเออร์นี่น็อกไป
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับดูให้เกินนี่ครับไปเก็บ คิว เอส เอ ออกจากเกมไปเหมือนกันนะแล้วคอนเซปต์พยายามจะรับใส่ทางหน้าของเดอะมิด
อืม ครับ
ยังไงต่อแล้วครับแบบนี้โดนระเบิดไปฮะ ซ้ายมือร็อกส์ครับขึ้นมาร็อกส์เอียงเอียงดูอยู่ มา แล้วเดอะมิดครับขึ้นมาแล้วดูฮัตบาตินครับคอยช่วยเพื่อนอยู่อีกด้านหนึ่งครับ ต่างคนต่างโฟกัสกันแบบนี้จะลำบากหรือเปล่า
แล้ว Faze clan Faze clan โถมระเบิดวิทอเลสระเบิดน็อกทรายไปแล้วจะเดินไดเข้าใส่ไหมเดี๋ยวดูกันกอไผ่ดึงจังหวะอยู่โถมระเบิดเข้าไปอาร์มโจนตรงนี้ไปน็อกนัดเจอาร์ได้แล้วดูกอไผ่กอไผ่ดึงสเต็ปอาร์มโจนเก็บนัดเจอาร์จากเกมไปออนิกอยู่ได้ไหมเอวาไฟชนเข้ามาแล้วโทนี่เคจังหวะนี้เปิดน็อกซีสกายลี่ชุดเดียวเล่นได้ใจแล้วก็สลับ Faze clan ดูท่านผู้ชมครับ Faze clan เล่นได้ใจวิทอเลสไปน็อกเชฟได้แล้วเดินได้เข้ามาแล้วดูฮะลากไปจังหวะนี้วิทอเลสไปเก็บไปได้มันก็เก็บซีสกายลี่ไปวิทอเลส double kill ทาย
เอาละครับแล้วดูว่า Faze clan โดนน็อกเหมือนกันท่านผู้ชมครับจากระเบิดของเซมเบ้ครับรู้สึกว่าจะเป็น double knock เลยนะครับ
ใช่ครับ
triple knock เลยครับเซมเบ้ลูกเดียวเมื่อกี้ที่จะ hole in one นะท่านผู้ชม
โทนี่เคบอกพี่ๆครับแหมผมบอกเลยนะฮะรอนิดหนึ่งฮะรอนิดหนึ่งฮะแล้วนายน้อยตัวนี้ไปเก็บอาวิคอน็อกไปเอาดิครับแล้วเบคอนไทม์ขยับเข้ามามีแซมเบ้รออยู่แล้วนิ้มเก็บอาวิคอจากเกมไปทีดีบีไปแปดเหลือคนเดียวแล้วแซมเบ้งูแซมเบ้จังหวะนี้แซมเบ้ไปน็อกซีเนียร์ได้แล้วดู
<laughs>
double knock ของแซมเบ้ไปน็อกที่ทูอีไปแล้วซ้ำออกจากเกมไปแซมเบ้ดักฝัดเบคอนไทม์ครับท่านผู้ชม
ผมถามจริงๆเหรอเซมเบ้ที่ภาพคุ้นๆแล้วหันมาหันมากัดใส่
เอ้ย
Faze clan ซะด้วยฮะตรงนี้ดูฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะเซมเบ้ไม่รอดครับไปทางหน้าของตัวเคขึ้นมาปาดเก็บไปได้ให้งูตัวนี้มันแสบเหลือเกิน
แล้วออนิกสปอร์ตก็จบตรงนี้เหมือนกันครับโอ้โหแล้วโทนี่เคตัดสินใจดีนะเดินขึ้นมาปาดเลยครับแล้ววิทเลสเก็บมันก็มาจากเกมไปโทนี่เคก็ไปเก็บแซมเบ้เมื่อสักครู่นี้ไป trade ไปได้แล้วเริ่มแปด smoke ไปแล้วมาตินตรงนี้ยิงรถระเบิดใส่เอกอีเอกเอกไปครับ
เซมเบ้แกนอนอย่างนี้เก่งเหลือเกินนะครับ <laughs> ภาพเดียวกันกับซานฮอคตัวนี้แล้วดูครับ Faze clan ยังไปต่อได้นะครับสามคนต้องดูว่ากอไผ่ครับไปเก็บ kill คอนเซ็ปต์เกมไปแล้วนายน้อยครับโดนน็อกไปจากโทนี่เคโทนี่เคเก็บแต่น็อกเกมไปเลยโอ้โหเด็ดขาดเลยกับโทนี่เคครับตอนนี้ แม่เป็นเกมที่พวกเขาควรจะมาแล้วมาได้จริงๆสำหรับ Faze clan เกมสุดท้ายครับวันนี้เล่นมาหกเกม
และชนเข้ามาใส่ทูสต็อปโอ้โหทูสต็อปน็อกมาหลุดไฟได้แล้วจังหวะนี้โดน
แล้วโดนชนมาเอ้า
double knock ไปจากทูสต็อปไปแต่ว่าตัวสุดท้ายมา trade ได้ครับเป็นวินทอเลสเก็บทูสต็อปไปวินทอเลสห้า kill เขามามาช้าแต่มานะนะฮะ
มาช้าแต่มานะนะครับผมผมบอกเลยว่ามาเกมนี้ก็คุ้มแล้วครับสำหรับ Faze clan ครับ
แบบนี้แชมป์รายการนี้ยกให้
สิบ
Faze clan แน่ๆแล้วท่านผู้ชมครับแล้วดูครับเดอะมิดสปอร์ตจบอันดับหกไปแล้วท่านผู้ชมครับแล้วดูมาติน
อืม
headshot เฟียทอยไปต้องชื่นชมวอร์ดัสยังคงเล่นแบบใส่สุดอยู่เหมือนกัน
ดูสิครับท่านผู้ชมและเรียบร้อยฮะอาร์มโจนครับไป headshot เก็บ kill เจ้ากาวจากเกมไปเหลือ top สี่ทีมสุดท้ายเท่านั้นเลยครับ
ถูกต้องครับ
ส่งอี ทู ไนน์ จบไป ดูครับ
อ่ะว่ากันมาครับ just do it
อุ้ยแล้วแฟลตยังอยู่ครับ ก็ไพ่ Faze clan ยังไงนะครับตอนนี้เล่นแบบไม่ต้องกดดันอะไรแล้วครับวินทอเลสโดนลูดน็อกไปจากมาตินวอลดัสยังคงเข้มข้นจากคนคนนี้ฮะ
แล้ววอร์ดัสเนี่ยเจ็ดแต้มคิวเหลือมาตินกับกิวี่ยังคงเล่นแบบใส่สุดอยู่
ใช่ครับ โอ้โหดูฮะ ระเบิดนำไปแล้วแฟลตดูครับอาร์มโจน ห้าคิวจากทีมแฟลตครับ ดูฮะ โทนี่เคครับ ฉีกเล่นโซโล่ครับ แล้วก็ผ่ายดึงเวทเทสขึ้นมาได้ครับ
ครับ
สถานการณ์ในสร้างวีรบุรุษจริงๆครับแหม Faze clan
เราดูครับกอไผ่ถึงเวลาของพวกเขาสักทีก็สำหรับ Faze clan และแฟนคลับทั้งหลายนะครับพวกเขาได้กลับเข้าสู่เวทีระดับ
อืม
C Championship แล้วแน่ๆนะฮะสำหรับ Faze clan แต่คราวนี้ Infinity เนี่ยผมว่าก็กลับเหมือนกัน เพราะว่า Infinity น่าจะได้ไปแล้วพี่อาร์ตครับเพราะว่าไม่น่าจะมีใครที่สามารถแซงเขาได้ครับณตอนนี้
นั่นสิครับ อืม
จะมีแค่อันดับขยับเขยื้อนจริงๆถ้ามีปาฏิหาริย์คือวอลดัตครับแต่ว่าวอลดัตเขาเป็นตัวแทนอยู่แล้วพี่อาร์ตเอ้ย
เอาเลยครับ
แชมป์ไหมล่ะ
มาดูฮะ
แชมป์ปิดเกมสวยๆไหมล่ะ
ต้อง เออ ต้องแชมป์นะ ถ้าจะปิดเกมแบบสวยๆ
เออมามาลุ้นให้ Faze clan ปิดแชมป์กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับวินเทอเรสกับกอไผ่เดี๋ยวมาดูกันกอไผ่คานไปด้านหน้าอาร์มโจนนอนอยู่หลังกองฟางวันนี้ทีมแฟตก็เป็นหนึ่งทีมที่พี่อาร์ตพูดเนาะเล่นดีนะทีมแฟต
ใช่ครับ ทีมแฟตคือแต้มเป็นกอบเป็นกำสำหรับวันนี้ครับ
โทนี่เคคานไปเรื่อยๆครับคานไปเรื่อยๆคานไปเรื่อยๆแล้ววินทอเรสเจ็บหนักวินทอเรสเจ็บหนักวินทอเรสเจ็บหนักบาก้าขาดนัดหนึ่งบาก้าสโกคูต่อคนที่มารับครับวินทอเรสน็อกไปครับแล้วอาร์มโจนไปเก็บวินทอเรสออกจากเกมไปแล้วดูเจ้านี้กอไผ่ระเบิดน็อกบาก้าไปเหมือนกันอาร์มโจนห้า kill แล้วครับท่านผู้ชมแล้วดูบาก้าโดนน็อกอยู่ที่ฮาเดสครับไปน็อกกอไผ่ไปเหลือโทนี่เคคนเดียวสลับ Faze clan แล้วอาร์มโจนซ้ำกอไผ่จากเกมไปโทนี่เคจะรอดไหมจะดีฉกเข้าใส่มาตินมาตินบอกปะโถเอ้ยหลังขาด
หลังขาดนะครับแจสดูอิตมาแล้วเป็นฮาเดสครับไปเก็บคิวโทนิเคียวจากเกม Faze clan จบอันดับสี่มีสิบคิวครับ
สุดยอดครับสำหรับ Faze clan ครับแล้วดูกิวี่จากนี้สเปรย์เก็บ Just Do It ไปครับเอาเลยครับวอลดัตครับแล้วดู RRQ จบอันดับสามไปนะครับทีมแฟตครับท่านผู้ชมกับวอลดัตนะแม่เพื่อนสนิทคนคุ้นเคยฮะอาร์มโจนแล้วตอนนี้กิวี่ตัดสินใจชุบกับตันมาตินนะ
อืมเอาเลยครับ
คุณกำลังจะบอกว่าวอลดัตจะ double แชมป์ไหมครับพี่หาโทษที
triple เลยฮะแกฟาดไปสองแล้วครับวันนี้
อุ้ย
ครับ <laughs> แล้วแต่ละแชมป์นี่คือสิบสามคิวสิบห้าคิวฮะวอดัสวันนี้ทำไปเล่น
อะไรอ่ะโทษทีฮะนี่เขาจะมาปาดเอาเงินเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าช้อนหน้าแกงนะ
แม่ ช้อนหน้าแกงฮะเจ็ดแสนบาท
คือเจ็ดแสนไม่ได้พี่อาร์ตจะไปแซงอันดับสามอันดับสี่เอาอะดิ
<laughs> เออ
จริงๆมาตินเดี๋ยวต้องรอคะแนนรวมอย่างเป็นทางการนะครับแล้วดูจังหวะนี้มาตินยังอยู่กับกิวี่แล้วมันเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะว่ามันแต่ว่า
ครับ
สามสอง นะทีมแฟดได้เปรียบตัวผู้เล่นอยู่นะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อาร์มโจนอุ้ยอาร์มโจนครับได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงนะ
กุ๊กกิ๊กมาเมื่อกี้โอ้โห เป็นการคลานมาปิดเกมแล้วกิวี่เห็นก่อนฮะยิงใส่ซะเลยฮะอาร์มโจนน็อกไป
เออโหเหลือสองต่อสองเท่ากันวอลดัตคานต่อกิวี่คานมาคานมาแล้วก็คอสอยู่หลังกองฟางบาก้าแล้วบาก้าโดนน็อกจากกิวี่อีกครับกิวี่ double knock วอลดัตนะท่านผู้ชมถามจริงๆเถอะถ้าปิดหมดนี่สิบเอ็ด kill กับกินไก่แล้วกิวี่กิวี่ยิงไปกิวี่ยิงไปนอนต่อแล้วยิงเฮ้ยฮิปไฟโดนเจ็บหนักอีกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแล้วกดไปไม่โดนเมื่อกี้แล้วมาตีนโดนเรียบร้อยครับแชมป์ วอลดัส
อะไรอ่ะ
ประตูผีสปอร์ต
<laughs>
<laughs> ไปแล้วฮะตรงนี้ครับแชมป์ที่สามของพวกเขาครับท่านผู้ชมครับวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ damage ครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ kill เท่านั้นครับ damage รับไปหกร้อยสามสิบหก damage และสิบเอ็ด
ครับ
kill สิบ kill ขึ้นทุกเกมครับที่เขาได้แชมป์ครับ